สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกันย์ประจำวันที่ 17-23 เมษายน 2566 ค่ะ ภาพรวมนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ อาจจะมีเรื่องของความท้อแท้นะคะ เรื่องของความเซ็งๆ เรื่องผิดหวังบางอย่างนะคะ หรือสิ่งที่คุณคิดนะคะ อาจจะติดขัดไม่เป็นไปตามคาดหวังก็ได้นะคะ เรื่องของการงานนะคะ สัปดาห์นี้เกี่ยวกับเรื่องยุ่งยากใจนะคะ เรื่องลำบากใจที่จะต้องติดต่อสื่อสารกับคนอื่นนะคะ หรือว่าเพื่อนร่วมงานเป็นต้น บางรายเกี่ยวกับการแตกคอกันนะคะ การที่มีความคิดเห็นไม่ตรงกัน ทำให้สุขภาพจิตสุขภาพกายเนี่ยอาจจะทรุดโทรมท้อแท้ไปได้นะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ ก็สำคัญกับการที่คุณรักงานที่ทำ ก็จะทำให้คุณเนี่ยสามารถอดทนอยู่กับสถานการณ์สิ่งแวดล้อมแบบนั้นได้ ส่วนใครที่ไม่ไหวจริงๆนะคะ ก็มีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลง ออกจากงานลาออกนะคะ หรือเกี่ยวกับการที่ลองมองหาอาชีพเสริมอื่นๆ เกี่ยวกับการเสริมทักษะการเรียนรู้ต่างๆนะคะ อาจจะช่วยให้คุณมีพลังใจมากขึ้นในช่วงนี้ การเงินนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องให้ใช้จ่าย บางรายเกี่ยวกับซ่อมรถซ่อมบ้านนะคะ หรือข้าวของเสียหายทำให้ต้องซื้อใหม่นะคะ หรือมีการใช้จ่ายเรื่องของสุขภาพของคุณเอง หรือคนในครอบครัวเป็นต้น ช่วงนี้ให้หลีกเลี่ยงจากเรื่องหวย เรื่องอบายมุขต่างๆนะคะ อาจจะทำให้เสียมากกว่าได้เป็นต้น สุขภาพนะคะ เรื่องของความคิดความเครียดนะคะ ก็ระวังเรื่องของโรคหัวใจ เรื่องของเส้นเลือด ไขมัน ความดันต่างๆ คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ ถ้าพบรักก็ให้ดูให้ดีนะคะ ว่าเขาโสดจริงไหมนะคะ บางรายเกี่ยวกับเรื่องของมือที่3 หรือเกี่ยวกับความรักนะคะ เก่าเดิมที่ทำให้คุณนึกถึงอยู่นะคะ ยังเกี่ยวกับเรื่องของถ่านไฟเก่าก็ได้ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องจุกจิกกับคนรักคู่ครองนะคะ อาจจะมีช่องว่าง ถ้าจะคุยกันอาจจะบานปลายนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ปล่อยเวลาไปก่อนนะคะ ให้ต่างฝ่ายต่างอยู่กับตัวเองนะคะ ท้ายที่สุดนะคะ ทุกอย่างก็จะคลี่คลายไปได้ด้วยดีในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ